แล้วก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ อ่าได้โชคกับคุณแม่เล็กๆน้อยๆก็อยากจะร่วมซื้อผลไม้ไหว้ในงวดต่อๆไปนะครับก็ขอเลขบัญชีคุณแม่มาแล้วก็เบอร์โทรนะครับท่านผู้ชม นะครับอ่าให้คุณแม่ถือหน่อยห้าบาทสิบบาท
จ้าจ้า จ้าไม่ต้องเยอะลูกช่วยกัน
<laughs> ห้าบาทสิบบาท
จ้าจ้า
ช่วยกันนะครับเพื่อให้คุณแม่ซื้อกล้วยซื้อผลไม้เนาะ
จ้า
อ่าเพื่อไหว้จอมปลวกคืออ่าเทวดาน้อยแล้วก็
นมกล่อง
คุณยายมี
จ้ะนมกล่องเขาก็บอกคุณยายไม่ต้องเอากล่องใหญ่นะเอากล่องเล็กๆจ้าเพื่อนเขาเยอะ
อ๋อชอบกินเล็กๆครับ อันนี้คือตามศรัทธาเนาะคุณแม่เนาะ
ต้องยาย จ้าจ้าตามศรัทธาค่ะ
ห้าบาทสิบบาท
แล้วแต่ เอฟ ซี
ครับหรือจะโทรหาคุณแม่สถาพรได้เลยนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้คุณแม่เตรียม ไปไหว้
จ้ะ
จอมปลวกเทวดาน้อยแล้วก็
ยายมี
คุณยายมีอีกนะครับท่านผู้ชมขอต่อเลยงวดนี้ขอในงวดของวันที่สองมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
จ้ะจ้ะ จ้ะ
ปีใหม่เลยต้นปีเลย
ปีใหม่ปีใหม่ต้นปีละ
เราจะโชคดีด้วยกันตลอดทั้งปีหกแปด
จ้ะจ้ะ
อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชม
พอได้คน
นะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวให้คุณแม่นะครับ เตรียมของไหว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมคุณแม่ก็จะไหว้ตามกำลังที่มีนะครับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าคุณแม่ก็ไม่ได้เป็นคนร่ำรวยอะไรแต่ทุกอย่างก็ทำด้วยใจนะครับท่านผู้ชม
ทำด้วยใจค่ะ
นะครับ
อยาก
เราอยู่กันด้วยใจทำด้วยใจนะครับ
<coughs> อยากเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี
เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
นะครับ
วันนี้ลูกทำขนมดอกบัว
อ๋อ ขอบแฮมดีเป็นตาแซ่บเลยแม่
จ้ะทำได้หลายถุงอยู่ลูกเดี๋ยวแม่จะฝาก
อ๋อมีกล้วยกับนมกล่องเล็กๆสองงวดติดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องอำพลชาแนลน้องแนนแล้วก็คุณแม่สถาพรไว้นะครับท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
ย้ำจังเลยผมไม่เอากล่องใหญ่นะคุณยาย นมผมเอากล่องเล็ก
อืม ครับ
ๆ <laughs> กล่องใหญ่ดึงไม่หมดเลย นมกล่องกับกล้วยนี่ขาดไม่ได้เลยแหละเขา จ้ะ
อืม
น้ำก่อน
ไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ
หนูเอาเลขธูปตัวเลขมาด้วยลูก
ได้ น้องแนทเอาเลขธูปมา
เดี๋ยวถ้า เอฟ ซี บริจาคมาเดี๋ยววันพระเดี๋ยวยายจะไปซื้อของมาให้หนูอีก
ครับ ว่าอีกเนาะเผื่อได้เลขความฝันเพิ่มเติม
<laughs> จ้ะ จ้ะ วันนี้กินแค่นี้ก่อน
ครับ ไม่แน่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปคุณแม่สถาพรอาจจะให้นะครับ โชคลาภ เอฟ ซี นะครับ ไปหลายๆงวดนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าสองงวดที่ผ่านมานะครับ ก็สลับกันไปมาจอมจวกจอมปลวกเทวดาน้อยให้บ้าง คุณแม่คุณยายมีก็ให้อีกนะครับ
เดี๋ยวยายเอาเสือก่อน
ครับนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ คุณแม่นำเสื่อมาปูนะครับ มีน้อยก็กินตามน้อยก่อนเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะกินก่อนเขาไม่ว่าหรอกลูก
อืม
จะน้อยจะมากเขาไม่ว่า เขาดีใจ
งวดนี้ขอตรงๆปังๆอีก
จ้ะน้องเทวดาน้อยเขาดีใจ
ครับ
ตอนเย็นมาก็เห็นเด็กเขาโทรมาบอกเลขสามตัวมันเอาหกหนึ่งศูนย์อะไรนี่แหละ
ครับ
สองตัวออกหกสี่จ้ะ
อืม
เขาก็ได้กัน
ก็เข้าเพื่อนบ้านอีก ต่างประเทศอีก
จ้ะ จ้ะโอ้แม่หนูได้เลขลาวเขาว่า
อืม
ตอนเย็น
จอมปลวกเทวดาน้อยเห็นคุณแม่สถาพรคงจะอิ่มเลยแหละ เพราะว่าคุณแม่ใส่เสื้อสีเหลืองเหมือนกินกล้วยทั้งหวีเลยนะครับ <laughs>
<laughs>
แดดออกก็อ่าแดดออกก็จริงนะครับท่านผู้ชมแต่อากาศเย็นมากๆเลยนะครับช่วงเช้าๆ
จ้ะ
พัดลมไม่ต้องเปิดนะครับ นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอำพลชาแนลกับน้องแนนแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคุณแม่สถาพรนะครับท่านกำลังจะให้โชค เอฟ ซี นะครับ ไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าน่าจะต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมนะครับ
แม่เขาพูดก็พูดเนาะว่าขึ้นหนึ่งลงหนึ่งอ่ะลูก ขึ้นหนึ่งลงหนึ่งหนึ่งก็คือหกสี่หกห้าขึ้นหกสามลง
อืม
จ้ะ
อืม ก็มาอีก
จ้ะ สาธุสาธุสาธุ วันนี้พี่อำพลมานะลูกเทวดาน้อย มา รับประทานขนมกับนมกับกล้วยวันนี้ยายมีสามอย่าง ให้หนูรับประทานก่อนเดี๋ยวพี่ๆเขา มีโชคมีลาภกับหนูเขา โอนปัจจัยมาคนละห้าคนละสิบเดี๋ยวยายไปซื้อมาให้หนูทานอีกนะลูกนะวันพระสาธุสาธุสาธุ เทวดาฟ้าดิน เทวดาน้อยอยู่ไหนก็มานะลูก พาเพื่อนมากินมาเอา ของกินไปกิน วันนี้ยายเส้นให้หนูกิน มีขนมดอกบัวมีนมกล่อง มีกล้วยหอม อร่อยนะลูกนะ มากินนะลูก ยายทำขนมดอกบัวแต่เช้า ลมระดับ ตรงนี้ก่อน สาธุสาธุมากินนะลูกนะ หนูบอกโชคบอกลาภ เอฟ ซี เขาซื้อถูกเขาก็ อยากได้กับหนูอีกก็บอกอีกนะลูกนะ เอาให้ถูกสามตัวสองตัวอีก ปักยังไงได้
ปักได้ไหมครับ
ปักยังไงได้
เดี๋ยวนะ เอ
อ๋อแข็ง อะไรใส่ดี แม่ก็ลืมเอาใส่กระป๋องทิ้งใส่
เอาอะไรมาปัก
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวนะครับแม่
อืม จ้ะ อืม
อ่ะโอเค
ได้ ลูกจับ สาธุสาธุสาธุเทวดาน้อยพี่อำพลมาแล้วนะลูกวันนี้ ให้พี่อำพลเสียงโชคให้ได้สามตัวแม่นๆนะ สาธุสาธุสาธุ เอาลูกอ่ะ
อ๋อสาธุ ครับ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุ วันนี้ยายขอโชคขอลาภหนูพี่อำพลมาพี่แนนมาพ่ออำพลมาพี่แนนมา ก็ให้หนูให้โชคให้ลาภ พ่อนะลูกนะสาธุ สามตัวแม่นๆเลยนะลูก เอานี้เนาะ ถุย
อุ๊ยไม่มือแม่
ไม่มือจริงไฟมันอยู่ข้างบนแม่ไป ใส่ข้างล่าง
<laughs>
แม่มองไม่เห็น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะลูกจุดลูกจุด
เดี๋ยวผมจุดให้
จ้ะ แม่ของแม่น่ะเสียตั้งแต่อายุหกสิบสี่ นี่แม่อยู่เกินอายุแม่แล้วนะเนี่ย
อืม อืม
หกสิบเจ็ดแล้ว
ครับ
ขอให้อยู่ได้นานๆ
อืม
จะได้ให้ลูกโชค
ชีวิตคนเราไม่แน่ไม่นอนนะครับท่านผู้ชม
โชคลาภ จ้ะจ้ะ
รู้แต่วันเกิดเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
วันตายไม่มีใครรู้เลย
เอาให้แม่เยอะๆจะได้หมดเร็วๆ สาธุสาธุสาธุ ให้แม่นนะลูกนะสามตัวรับปีใหม่นะลูกนะ เทวดาน้อย เอาอย่างนี้นะลูกเนาะ สาธุ ได้สามตัว
สามตัวตรงๆอีก
ตรงๆเลย โหวันหวยออกอะ ออก ออกหวยแล้วออกลาวมาก็ได้หกสี่เลยลาวอ่ะ
ครับ
จ้ะ เขาโทรมาบอกเมื่อเช้า
อืม
ว่าเลขลาว
โชคดีเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เมื่อตอนเป็นเด็ก อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก็มีความสุขนะแม่เนาะ
จ้า
พอเราอายุมากขึ้นคนที่รักก็เริ่มทยอยจากไป
หายไปหมด
หายไปหมดตามกาลเวลา ฉะนั้นแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ท่านไหนที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ในตอนเด็กๆนี่คุณพ่อคุณแม่นี่ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆให้เราใส่สวยงาม
จ้า จ้า
แต่คุณแม่หรือคุณพ่อยอมที่จะใส่ใส่เสื้อผ้าเก่าๆนะครับท่านผู้ชม
จ้า
เพื่ออยากให้ลูกได้มีสง่าราศีนะครับ ไม่อายใครนะครับ พออายุมากขึ้นมีงานการทำก็อย่าลืมคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่เลี้ยงดูเรามานะครับ พาท่านไปเที่ยวไปกินข้าว หรือกลับ ไปไหว้ท่านนะครับ ปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ อย่าไปไหว้ท่านตอนที่ท่านไม่อยู่แล้วนะครับ ท่านไม่สามารถรับรู้อะไรได้เลย ทำให้ท่านตอนมีชีวิตอยู่นะครับท่านผู้ชม
สาธุสาธุสาธุยายมี วันนี้ลูกอำพลมาอีกแล้วยายมาขอโชคขอลาภยาย ก็ให้ลูกหลานแม่นๆอีกเด้อยายเด้อสาธุ
สาธุ
ยายยายมี นี่อำพลโมงไงเนี่ยหมดสมโชคสมเรียบยายงวดมันกับเราเอ้ย งวดต่อโตนี่ก็เอาเราติดเด้อยายเด้ออยู่ใบตูปีตูติดสาธุสาธุสาธุ ยายก็เป็นเขมร <laughs> ต้องต้องส่งภาษาเขา
<laughs> ครับ
จ้ะ แม่น่ะอยากไปหาลูกหลานแกจังเลยอยู่บ้านตามอก็จะพาพ่อไปก็ไม่ได้ไปสักที
อืม
เพราะว่าไปเจอเขาที่ที่ตาเซอ่ะจ้ะ
อืม
เขาก็ดูในคลิปเขาก็บอกว่า แม่ หนูดูแม่ในคลิปแล้วเนี่ยวันนี้หนูมาเผื่อเจอแม่หนูได้เจอเจอแม่เขาก็โกรธแม่
อืม
แม่หนูอยากเจอแม่หนูได้เจอแม่หนูดีใจจังเลย หนูเป็นลูก ยายมีตาเซเขาบอก
แม่นมาเย็บเลขธูปเรื่องให้แม่
น้องน้องเนไหนแม่นจังเลย
คือเราจะร่วมบุญกันกับคุณแม่แบบนี้แหละครับทุกๆงวด
จ้ะจ้ะ นั่นแหละจ้ะ สาธุยายมีไอ้เจ้าจับโชคจับเรียกไงเนี่ยไอ้บ้านตีเด้อยายเด้อสาธุสาธุสาธุ
นะครับ รวมพลังบุญเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะจ้ะเราทำบุญมาด้วยกัน
อืม
ทำบุญมาด้วยกันแล้วก็ได้เจอกัน ได้เห็นกัน
แม่จุดให้แม่นะเดี๋ยวไฟ
เอาหนูจุดให้ยายนะ
ไฟจะไหม้มือแม่อืม
ยายมองไม่เห็นไฟแล้วไฟก็ไหม้มือยาย ไอ้ไฟอยู่ข้างบนไอ้ มืออยู่ข้างล่างมันก็ไม่ติดพอยกขึ้นมาไฟไหม้
เดี๋ยวก็ให้แม่อธิษฐานถึงคุณยาย
จ้ะ ไม่ไม่จุดให้เยอะๆลูกมันจะได้ไหม้เร็วๆจุดให้ไหม้
น้องแน่นจุดอีกแน่น้องแน่นอ้อมๆเลย
เยอะๆจ้ะ เอาสักครึ่งเลย
จุดจุดอ้อมๆให้แม่ถือแบบนั้นนะครับ
จ้ะ
มันจะเอียงจะโดนมือแม่
เออ จ้ะ นี่หนูเขารู้ ยายสิมองไม่เห็นไฟ
<laughs>
<laughs> มองไม่เห็นนะลูก
อ่าโอเค
ไม่ได้ใส่แว่นมาลืมแว่น <laughs> วันนี้ไม่ไม่ได้ใส่แว่น สาธุสาธุสาธุอย่ามีเอ้ยบ้านใบตูติดเด้อใหญ่เด้อสาธุ ให้ได้สามตัวแม่นแม่น ใบตูจะบาจะบาเด้อใหญ่เด้อนี่ โหมนมโหม นี่จีนซ้อมนี่โอ้ยนมโชนี่นมกลอง เจอโยกเด้อใหญ่เด้อสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะสาธุ ไม่ต้องสวดเยอะหรอก
ครับ
<laughs> ขอยายแม่นๆนะยายนะ ไฟไหม้ ติดไหม ติดนะลูกเนาะ
ลมแรงเดี๋ยวผมลองจุดให้แม่
จ้ะ อ่ะ ตั้งให้ตรงได้ไหม
อืม
เอออ่ะ อ่ะ ไม่อยู่ลม ได้ไหม ไม่เป็นไรหรอก จะโทรหาท่านปู่ก็ไม่กล้าโทรกลัวท่านมีแขก
ครับ
มีเด็กกรุงเทพคนหนึ่งเขา สามีเขา เขา ไล่ให้กลับบ้านอ่ะ จ้ะ เขาก็โทรมาถามไม่เคยโทรหาท่านปู่ไหมยังไม่ได้โทร แม่ไม่กล้าโทร
บางทีปู่เทพห้วยทับทันบางทีถ้าท่านไม่รับสายท่านอาจจะติด
จ้ะ
กิจนิมนต์
นั่นแหละนั่นแหละ
บางที เอฟ ซี มาหา
จ้ะเผื่อมีแขก
พยายามโทรเรื่อยๆครับ
เผื่อมีแขก แม่ไม่กล้าโทรเขาเขาโทรมาถามแม่
<laughs> ครับ โทรเรื่อยๆครับขนาดช่องอำพลโทรหาปู่บางทีปู่ก็ติด กิจนิมนต์นะครับโทรบ่อยๆเดี๋ยวท่านก็รับ
ให้ ให้ท่านเอาสามีเขากลับคืนให้นะ
อืม
แต่ท่านทำพิธีแล้วเลย
ครับ
ให้แม่โทรถามแม่ก็ไม่กล้าโทร
ครับไม่เป็นไรครับแม่ สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่จะ
ไปดูตัวนู้นสิลูก
ฮะ
ได้เยอะแล้วมั้งอ่ะ
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
อันนี้แป๊บเดียว
ยังครับยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวแม่ไปเอาแว่นก่อนนะ
ครับ
งั้นมองไม่เห็นหรอก
นะครับท่านผู้ชมนะครับ คุณแม่ก็ไปเอาแว่นมาแล้ว สายตาท่านก็
เอาเว้นมาแล้วมาดูอันนี้ก่อน
ต้องบอกว่าสายตาท่านดีนะ แค่มองเล็กๆไม่เห็นเฉยๆนะครับท่านผู้ชม
อู้
ได้ตัวไหนครับคุณแม่
อู้ หกศูนย์แปดหรือเปล่าลูก
ฮะ
วะ
โอ้เลขสวยเลขสวย
ไม่ว่าหกศูนย์ข้างเลขตัวที่สาม
อืม
ต้องเป็นแปดโอ้ยสาธุสาธุ
สาธุ สาธุ
เทวดาน้อยเอ้ยโอ้แปดจริงๆด้วยลูกหกศูนย์แปด
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจอมปลวกเทวดาน้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
น่าแปดชัดเลย
น่าจะเป็นหกศูนย์แปดนะครับท่านผู้ชมนะครับนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ดูใกล้ๆเลยชัดๆเลยนะครับท่านผู้ชม
แปดหกศูนย์แปด
นะครับเลขธูปจอมปลวกเทวดาน้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวให้คุณแม่บอกชัดๆเลยนะครับได้ตัวไหน
หกศูนย์แปดจ้า
หกศูนย์แปดนะครับท่านผู้ชมเลขชัดเจนมากๆนะครับงวดนี้ขอ
จ้าจ้า โอ้สาธุสาธุเทวดาน้อยให้ถูกเด้อลูกเด้อให้มาอีกเลขหน้าก็ได้เลขท้ายก็ได้เลขท้ายสามตัวก็ได้สาธุ
ครับสาธุหกศูนย์แปดนะครับ
จ้ะหกศูนย์
สองมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้ปีใหม่ร่ำๆรวยๆนะครับเฮงๆรวยๆนะครับนะครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นจอมปลวกเทวดาน้อยนะครับจุดได้หกศูนย์แปดนะครับ
โอ้ย หกศูนย์แปด
เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปคุณยายมีนะครับพร้อมๆกันเพราะว่างวดที่ผ่านมาคุณยายมีก็ให้หนึ่งศูนย์สองนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ของ ยายมี โอ้อันนี้ก็หกหกสาม
<laughs> ได้ตัวไหนล่ะครับ
หกสามหรือเปล่า
ฮะมันเสียดายแต่
เอาไปลาวไป
ไม่แน่นะอาจจะมาอีกก็ได้เป็นเก้าสามก็ได้เนาะแม่เนาะ
ต่างประเทศ จ้ะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอืมแต่ว่าตรงเลขสามเหมือนมีขีด
นั่นแหละจ้ะ
อืม
มันมีเลขสี่น้อยๆเนาะ
ใช่ครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นเลขธูปนะครับของคุณยายมีนะครับ หกสามโอ้เหมือนธูปจะแตกเนาะว่ามันจะแตกกี่โลบอกแม่งวดนี้อู้ธูปแตก
จ้าจ้า
ธูปแตกแม่เอาเริ่มแตกออกแล้ว
จ้า แตกแล้วแตก
โอ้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 เพิ่งเคยเจอแตกออกเรื่อยๆ
ไว้ให้ ไว้ให้หมดก่อนนะ
โอ้ท่านผู้ชมแตกอีกแท้คุณยายมีงวดนี้ โอ้ตั้งแต่จุดมาไม่เคยเห็นธูปแตกแบบนี้นะครับ
จ้ะ แตกผ่ากลางเลยนะลูก
ผ่ากลางเลยครับ
พอแตกขึ้นเรื่อยๆมันแดงเลย
จ้ะ
โอ้ยใหม่เมื่อก่อนเด้ออย่าเพิ่งรู้จักกันเด้อ
ดูสินะนะ
ธูปแตกนะครับท่านผู้ชมแม่นท่านผู้ชม โอ้ยแม่สิบ่บีออกจากกันก่อนติแม่
แตกคุณยาย
เมื่อมันติแตกสามตัวถ้าเต็งวันนี้ โอ้ยท่านผู้ชม
มาดูสินะ หนูว่าตัวไหนลูกสองไหม
ไม่แน่ใจนะคะรอไม่หมด
อืม ป้าดธูปแตกแม่ทำไมแตกสวยจัง
จ้ะน่ะดูสินะ โอ้นะโอ้นะ หก สามสองนอก
แตกสวยจริงๆ
จ้ะ แตกครึ่งเลยอ่ะ
โอ้แตกครึ่งพามาเลย
จ้ะ
แสดงว่าคุณยายมีนี่จะให้แตกทั้งสามตัวแล้วเพราะว่าผ่ามาทั้งสามตัวเลยแม่ปกติจะไม่แตกแบบนี้เด้
จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะ
อันนี้แตกผ่าสามตัวเลยนะครับแตกสามตัวแน่ๆ
โอ้
เดี๋ยวจะให้ดูเลยครับ
โอ้ขนลุก
ไม่แน่อาจจะแตกออกจากกันเลยแสดงว่าแตกสามตัวแม่เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกัน
จ้ะ จ้ะ น่ะหก
ดูไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม
หกสามสองนอลูก เลข
หกสามสองหรือเก้าสามสองนะครับท่านผู้ชม
จ้ะจ้ะจ้ะ
นะครับ
แตกเลยลูก
ป้า เลขยังไงแตกงามเถอะแม่
<laughs> คุณยาย
ไม่เคยเจอ
คุณยายดีใจ
เพิ่งครั้งแรกเลยนะครับท่านผู้ชมลองแน่นเขียนเลขเลย
ปีใหม่ด้วย
อ๋อเขียนเรียบร้อยแล้ว โอ้ท่านผู้ชม เหลือเชื่อนะแม่เนาะ
จ้า
โอ้โหจังไดแตกงามเถอะ
ดูสินะ
ถึงเลขธูปแตกต่างแต่ก็ยังเหลือเค้าโครงเลขให้ดูชัดเลยค่ะหกสาม
จ้าจ้า
อืมหก
สอง
นะ
สามสอง โอเค อ่ะให้คุณแม่นั่งบนเตียงเลยครับ
อืมจ้ะ
เลขสวยมากๆธูปแตกนะครับท่านผู้ชม
โอ้ยสาธุสาธุยาย
สาธุแตกอีกแน่ๆ
อย่ามีเว้ยไอ้เลยยายเจงเด้อหกสามสองงวดนี้จ้ะสาธุต้อนรับปีใหม่อ่อยคนเจ้า
ตอนรับปีใหม่
เมียนบานประบานส้ตาง
โอ ปีใหม่ปีหกแปดก็ขอให้ ให้คุณแม่อวยพรหน่อยครับอวยพรเลย
จ้ะ สาธุแม่สถาพรก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีโชคมีลาภกับเลขเทวดาน้อยกับเลขยายมีอีกนะคะงวดนี้ก็ขอให้รวยขอให้รวยต้อนรับปีใหม่จะได้มีเงินทำบุญจ้ะสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ
รวยรวยร้อยล้านพันล้านทุกทุกท่านค่ะสาธุ
อืมเลขสวยเนาะแม่เนาะ
โอ้เลขสวยลูก
ตั้งแต่จุดจุดมาเข้าสองงวดติดแล้วงวดนี้ธูปมาแตกอีก
แตกอีก <laughs>
สวยมากๆอืมอ่ะโอเค
จ้ะจ้ะ
นะครับนะครับสำหรับวันนี้ช่องอำพลชาแนลนะครับต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่สถาพรเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่มามอบตัวเลขขอตัวเลขกับจอมปลวกเทวดาน้อยนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยปีใหม่นะครับปีหกแปดงวดแรกเลยประเดิมเลยนะครับหลังจากเข้าสองงวดติดมานะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ช่องอำพลต้องกราบขอบพระคุณ
ธูปแตก
เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอำพลชาแนลกับน้องแนนแล้วก็คุณแม่สถาพรนะครับมาจนถึงงวดที่สามแล้วตอนนี้เราเดินทางมาถึงงวดที่สามแล้วนะครับท่านผู้ชมสองงวดติดไม่พลาด
จ้ะ จ้ะ
นะครับงวดที่สามแล้วก็เป็นงวดของปีใหม่ปีหกแปดด้วยนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆนะครับกับคุณแม่สถาพรนะครับสำหรับคลิปนี้ผมอำพลชาแนลคุณแม่สถาพรนะครับพร้อมกับน้องแนนนะครับต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน
จ้ะสาธุสาธุสาธุ
นะครับขอให้โชคดีสวัสดีครับสวัสดีแม่
จ้ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านรวยๆร้อยล้านพันล้านส่งต้อนรับปีใหม่ค่ะสาธุ
สาธุ